ผลงานนี่นะครับเนาะ
ไป
หมอขี่มอไซค์ไปมันไปติดต่อตลาด ไปถามเขา
เรียกซ่อน
สอนบ่มีแล้วบ่ต้องแล้ว
บ่ต้องบ่ต้อง ส่งหุ่นไปส่งหุ่น
มือส่งเราบ่ส่งอย่างแบบ
มือส่ง
อันนั้นซื่อๆ เอาสิส่งอย่าง
เอาทำท่าเทน้ำได้ไหมตีละ ไหมเปื้อนลูกเปื้อน
ผู้ใดพี่น้องผู้ใดอยากได้อัน กี่ไปหมก กี่ปลา จอดเลย
เราเห็นว่าได้ดอกเดี๋ยวมันจะอยู่ไกลมีข่อยหด
จะนั่ง จวดพี่น้อง เอาเมื่อกี้ถือมากก็ประเด็นนั่นมาพี่น้องนะครับ งานมันนี่นะครับเนาะ จวด
Wow.
วันเสาร์สดใสนะครับ บรรยากาศ สองหนุ่ม นะครับกำลังลง ลงมองเล็กอวนเล็กนะครับ แต่ก็พอได้นะครับเขาเห็นเขาปลดปลากันอยู่ในหมวก เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู ช่างไกรขยายได้ไหมขยายไม่ได้ อืมนะครับ บรรยากาศสดใสจริงครับผมช่วง ประมาณตอนบ่ายๆทานข้าวเที่ยงเสร็จพอดีนะครับ เมื่อกี้ผมไปดูเขายกยอมาเมื่อกี้นี้ก็ถือว่าโอเคถือว่าได้นะครับ ของพี่ตัดของเรานะครับ นี่เห็นไหม พี่ตัดหนุ่มคลองจินดาของเรานะครับ คำว่าคลองจินดานี้ก็มาตั้งแต่โน่นนะฮะมันยาวมาเลยตั้งแต่โน่นเลยนะครับ แต่จนถึงเนี่ยไปทะลุทางเนี่ย วัด สว่างอารมณ์ตัดขึ้นไปนี้ก็เป็นวัดสว่างอารมณ์กันแล้วนะครับ บรรยากาศสวยงามนะครับตอนไม่ใช่ผ้าเพื่อนมานี่พาลงน้ำลงทาปะพี่น้องเอ้ย ถ่ายแบบเห็นเห็นเลยบัดนี้ ไปกับหนุ่มนัดนะครับบ่าวแดง กับทีมงาน บรรยากาศ ตอนพักทบ <laughs> ค่ะเมื่อกี้พี่น้องไอ้ข้าไทยมิวสิกอยู่มาได้มีมาได้มันมีโอกาสมาลงน้ำเขา มาเบิ่งก่อน มามาลงตอนนั้นเขาเก็บแล้วพี่น้องก็เป็นทริปแรกคือเก่าครับพี่น้องครับแซ่บๆม่วนคือเก่านี่บรรยากาศนะครับคลองจินดาของเรานะครับบรรยากาศสวยงามเขียวขจีเลยนะครับนี่ บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี นี่พักตอกพักตบนมนัดกับกำลังเก็บ มองขึ้นพอดีเขากันรอบแรกครับผมพี่น้องไปเบิ่งรอบแรกของเขาก่อน มันติดจวดสิมันสำเร็จค่อยทิปตาม ไม่ใช่พระเพื่อนกันไปนะครับกับนมนัดจวดจวดคือเก่าวันนี้มาหากินกับปลาครับผม หากินกับปลาเมื่อกี้นี่ไทยพระท่านเพิ่นเดี๋ยวให้ยังมีน็อกสองน็อกสามอยู่นะครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องโอ้ยเบิ่งยากเพิ่นแต่ตกน้ำจะต้องให้ฟังเอ้ยเห็นบ่ <laughs> ตกน้ำกักๆโอ้ย ตักไหลพี่น้องเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยติดตามตอนเราขึ้นเบิ่งก็ได้พี่น้องอ่าบรรยากาศ เห็นบ่อยากอยากอยากเป็นตุงติงตุงติงยังไงนะครับพี่น้องเด้ออดสดสาวเออนี่น้ำดานโยกขึ้นนี่รอบแรกครับพี่น้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จ
รอบหมันของเบาไก่นะครับเบาไก่นะครับเป็นเหตุดำกันนุ่มนัดอ่ะเอาขึ้นไปรอบแรกนะครับประมาณสิบสิบกว่าตัวพี่น้อง
มันยอดมาก
โอเคครับผมจะจวดครับผม นี่ผู้หนึ่งกับรถกำลังงมหอยไงพวกลงหอยงมหอยกันนะครับในทีมงานของเขา นะครับ เอาให้เบาจะไงให้เบาไก่เป็นกอไฟขึ้น หากินกับปลาอย่างปลากินแซ่บพี่น้อง บายบายจังสิขึ้นเมื่อกัน ผู้ใดอันนัดอันมองมองตัวเคยใส่ไหมมองบุญไหมก็คือบ่ เออ นะครับเห็นบ่โอ้งามครับพี่น้องเอายับกลับไปเบิ้ง ขยับเข้าไปดูใกล้ๆนะครับเบิ้ง เอาไก่ยกขึ้นโซ่เลยเจ้าไก่ เอ้ยจุดจวดป้าเจ้าพี่น้องอะ มัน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 พี่น้อง มัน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 
โอ้โหอยู่
เกือบ กระสังขาดพี่น้องเอาอดเอา
หาเสือมา
เออพี่น้องเอาไง งามๆปลางามๆมานี่เห็นบ่เห็นบ่โอ้สวยเด้อเลย ไกลๆเอาเสือกมามัดเนี่ยกระสังขาดไปท่านปลาออกไปหาตัวแล้ว เนี่ยตัวยังไงไปไปย่างกินแซ่บๆทั้งหมดครับพี่น้อง บรรยากาศ ครับเนาะอืม หากินข้าวปลาครับพี่น้องวันนี้วันหยุดนะครับวันวันเสาร์นะครับ
ปลอดภัยวะตัวนี้
ศุกร์เสาร์นะครับวันหยุดวันเสาร์มันวันพักผ่อน แล้วพรุ่งนี้ก็วันหยุดอีกวันหนึ่งวันอาทิตย์ ถ้าวันจันทร์วันไหนใครทำงานก็ทำงานกันไปนะครับวันหยุดก็ต่อเนื่องก็วันจันทร์ก็อีกสักวันหนึ่งนะครับ จวดนะครับเห็นบ่ บ่าวไก่หนุ่มนัดครับแม่ออกมากินข้าวปลานะครับแม่สายไหม มามาแต่แม่ใบเฟิร์น เบาบัดบ่ได้มานะครับก็มากันทีมงานห้องง่ายๆนี่แหละกันเองครับไก่โอเคครับผมช่วงนะครับเดี๋ยวเขาติดตามไป เขาติดตามหนุ่มนัดไปบัดนี่ นะครับติดตามหนุ่มนัดแต่ว่ากล้องจากเสี่ยวจักหน่อยนะครับเพอลูกในน้ำครับพี่น้องวันนี้ เอาลงลุยน้ำเขาอีกสักรอบหนึ่งสักสิบหนึ่งเหมือนกันนะนะครับเคยไปตั้งแต่พูนกองกองบ้านแพ้วนะครับกองบ้านแพ้วนะครับแถวแถว สมมติสาครเฮาทางคุณทางบ้านแพ้วแต่งวดนี้เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นหมาย นะครับวิชัยพระเพื่อนพระเปลี่ยนหมายนะครับนุ่มนัดผ้าออกมาลุยทางพี่นะครับ มาลุยทางพี่เปลี่ยนหมายเฮากับมาทางคลองกินไดสักรอบหนึ่งงวดก่อนกับมาสองคนกับเพื่อนนะครับหมานอยู่พอได้กินนะครับ วันนี้ก็ขอให้มันหมานคือเก่าครับพี่น้องพุ่นเขาเจ้าก็ยังขี่เรือ ใส่เรือคือกันครับคุณนะครับ ใส่ดังหน่อยเขาจะเป็นม่องหน่อยว่าจักทางนะพี่น้องเขาตามนุ่มนัดไปครับพี่น้อง แต่ว่าอยาก จักหน่อยนะครับเนาะเป็นที่เสียวๆจักหน่อยจะว่ากันเพราะว่าตั้งกล่องมาตรงเพราะว่าลงในน้ำนี่นี่ นะครับอ่ะคอยติดตาม คอยติดตามติดตามกันไปนะครับ ไปพอท่านเขาดอกพี่น้องไปซาซาไปจังซี่ละ คอยไปคอยมา ขัดจมอันกล่องตกน้ำก็คือเอวังนะพี่น้องเด้อ ไปน้ำเขาเนี่ยนะ งวดก้อนนี่มามาไทยกับหมานอยู่กับนุ่มนัดแต่ว่าบ่ได้ลงไปไทยเพิ่นครับพี่น้อง แต่ว่ากัน วันนี้ขอโอกาสได้ลงน้ำมาแต่ว่ากันกันกล่องตกน้ำก็ขอเอวังของไม่เป็นอย่างนั้นมาพี่น้องอ่ะ มันมวนน้ำกันจวดๆน้ำกันอยู่หิมน้ำเขานี่แหละนะครับ อ่ะเอาตามนุ่มนัดไป ครับแล้วค่อยติดตามเนาะ ตัวแรกแหกมันมันปลาเข็งพี่น้องอ่ะ ก็มาว่ากันนะครับมันมันคือเก่า นี่ปากสองครับพี่น้องปากสอง เด้ออย่ายงเด้อขึ้นหอดแล้วเด้ออย่ายงเคยหากินน้ำกัน นี่ยินข่าวว่า อยู่บ้านอยู่ เดี๋ยวว่างๆไปจังสีลงมาแต่เป็นว่านะครับ ยงเฮา นี่ปากที่สองครับพี่น้องสิหมานบ่พี่น้อง ตามนนนะครับไปเรื่อยๆเฮานะครับ จวดสิไพ่บ่พี่น้องไพ่ไพ่ไพ่ขึ้น ผู้ทางผมก็จะกัดหาขึ้นกันใส่เรือด้วยนะใส่เรือแดงเรือหน่อยฮะตัวที่สองครับพี่น้องนี่ จวดอีกแล้วพี่น้องจวดอีกแล้ว ตัวที่ตัวแรกเมื่อกี้นี่ปลาเข็งตัวนี้ปลานิลแล้วเริ่มปลานิลแล้วนะครับ แต่ว่ากันนั่นเขาก็อยากให้มักนุ่นดนมันสิโอเคกว่าพี่น้องเพราะว่าเขามักประมาณบ่เกิน สามสิบนาทีจ้อย ยามล่ะนะครับเห็นบ่เห็นว่าขนาดยามได้ไหมได้นี่เห็นบ่มันครับผมมัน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 จวดๆครับพี่น้องจวดๆมันมันนะครับ วันนี้ขอไทยนุ่มนัดไก่ๆคล้ายๆพระเอกรอไก่ๆ มืออื่นอาจจะเป็นมีครบเบอร์พี่น้อง นี่แหละนักร้องเฮาหาปลากะเก่ง ร้องเพลงกะม่วน นะครับ วันนี้บ้านนี้ก็ได้ยินว่าสิอันเฮ็ดอยู่ร้องเพลงในรถ ไม่หรอก <laughs> เพี้ยนแผนแล้วบ่ บ่มีเวลาครับพี่น้องไม่มีเวลาตั้งแต่มาหาปลาตั้งแต่มาร้องเพลงกันบ่เป็นแนวมันบ่มันบ่มันบ่เป็นสายงานนะครับหาปลาคือหาปลาแต่เพิ่นว่า อ่ะเดี๋ยวพบเบอร์ยังว่ากันอีกครับรอบนึงนะครับอ่ะเอาเอาสิก่อนหาปลากันก่อนนี่พี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นอาจจะเป็นวันอาทิตย์อาจจะเป็น cover สักหน่อยนึงค่อยว่ากันไป มาอย่างนี้พี่น้อง เนี่ยสองตัวแล้วสามตัวแล้วนะครับอันนี้ปากที่สองครับพี่น้องเมื่อกี้ปากแรกเลยประมาณจะสิบกว่า ครับปลานิ่งงามๆนะครับ มาหาปูหาปลาใครพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเพิ่นเพิ่นเพิ่นได้มันอยู่นะครับ ที่ทางเพิ่น โอเคครับผมตามนัดไป ตามไปห่างๆเขาไปไกลมาเลยเพราะที่เครื่องของเขาดึงปลานะครับปลาเขา นะครับ ตัวที่สามมาแล้วที่สี่มาแล้วนะครับ มาพี่น้อง เดี๋ยวผมจะยับไปทางปุ่นไกลๆเพิ่นดีกว่าป่ะ จะเห็นชัดๆอ่า ฮะ ปลากระป๋อง มันตัวหน่อยป่ะเคยปลากระป๋อง เห็นป่ะพี่น้องนี่เห็นป่ะ นี่
ดังมาอย่างไรติดติดปลาเข็งหน่อย
<laughs> ติดปลดปลาเค็งหน่อยท่านมันว่า มันไปซื้อดังแปดนะ เอาดังมาผิดอะไรเป็นว่า อ่ะครับอ่ะหมานคือเก่านั่นดิหมานเยอะนั่น อ่าเห็นป่ะโอ้ยผมหลดไทยพอเห็นนะครับ อ่ะเอาคิดดีกว่า บ่ หมานเลยพี่น้อง เมื่อกี้ติดปลาเข็งมาต่อปลานิ่นคือเก่า ซื้อปลาอันซื้อดังผิดสูตรอะไรเป็นว่านะครับเพิ่นไปได้ปัง ม่องแปดมาท่านที่จริงมันต้องใส่ม่องเก่าเห็นป่ะตัวนี้สวยจักหน่อยตัวที่สองนี่ อืม
ค่าแต่เบอร์ค่าแต่เบอร์
<laughs> ข้าเบื่อมันเมาข่างมันขึ้นกระเดือกว่าท่านนี้ยินว่า นะครับ ขึ้นกระเดือกในจักหน่อยนะครับหนุ่มหนัดกับเบ้าไก่ นะครับคุณสร้างไก่อยู่เทิงให้กำลังใจอยู่เทิงคุณสร้างไก่ วันนี้เพิ่นพาครอบครัวมาเที่ยวเที่ยวน้ำครับผมมาเที่ยวป่าเที่ยวน้ำมาเล่นน้ำหากินกับป่า ดังไฟไปเลยดังไฟไปเลย ก็ไฟไปครับ นะครับ นี่ตัวนี้งามตัวนี้งามพี่น้อง จวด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  <laughs> เบาไก่เซี่ยวแล้วสันดังประมาณนั้นถือว่าเข่งสันทางพุ่น นะครับพุ่นเบาไก่ทางพุ่นนะครับ พุ่นทักพุ่นครับอีกทีมงานหนึ่งที่เป็นซุ่มใดดอกครับพุ่นทางพุ่นก็ได้อาจจะเป็นทางเขตกระทุ่มแบนพระจักก็จะหากินคือกันทางพุ่น นะครับไกลอยู่พุ่นทางพุ่นบ่ได้ขยายให้เบิ่งเพราะว่าพี่น้องอยู่กลางน้ำอยู่นะครับอ่ะหาไปเรื่อยๆครับพี่น้องหมานอยู่เมื่อกี้นี่หมานอยู่ สามสี่แล้วนะครับตัวนี้นะครับ นี่ แต่ว่าเขาตอนนี้ไทยทั้งหลังเพิ่นว่าไปทั้งหน้ำไปเครื่องทั้งเอาดางขึ้นเขาต้องมาไทยรอบทั้งหลังเขาเพราะเด็ดนาน เออปลาขาวก็ได้อยู่บัดนี้ ปลาตะเพียนเพี้ยนหน่อยเพี้ยนขาวหน่อย อืมเอาทุบปลานี่เพี้ยนขาวหน่อยก็ได้คือกันครับพี่น้อง ได้ปลา มองปลาแปดพี่น้องมองปลาแปด ปลาสี่ เอาดังหน่อยวะนี่ มองแปดได้ปลาสี่นะครับ นี่สมัยแต่ก่อนนี่เคยมาครับพี่น้องต้นตาลตัวนี้เคยมาจำได้นะครับนี่นะมาเอาปลางวดอันโอ้ยบ่อยากเว้าเลยเป็นไหมานขนาดงวดอัน ได้ไปประมาณเกือบหลายร้อยโลอยู่เด้งวดก่อน คที่เว้าดอกว่ามันหลายปีแล้วตั้งแต่สมัยมาล่าง โกเบง โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ลุงสำลีนะครับตั้งแต่สมัยลุงสำลีนะครับ อ่า ยังกินหอดพี่น้องเยอะพี่น้องสร้างไก่นะครับลุงสำลีนะครับ อ่า นะครับ อ่ะเอาจวดๆมันหมานต่อกันไปครับพี่น้องเห็นปะ อ่ะเห็นปะหมานอีกแล้วพี่น้อง นั่นไงก็ถือมาเรื่อยๆครับพี่น้องจวดๆเรื่อยๆอยู่จวดเรื่อยๆนะครับ อ่า หางบ่ตัวใหญ่ครับพี่น้องมันเป็น ซื้อมองมาผิดว่าซั่นเพิ่นว่า ซื้อซื้อดังซื้อมองมาผิด ไปซื้อดังเก่ามื้อนั้นเมาไปเขาให้ดังแปดมากก็เอามาเลยก็บ่ได้เบิ่งตามันเลยว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยก็เอ้าแน่น้ำอีกแล้วพี่น้องนั่นเห็นบ่หมานอยู่เด้น่ะ นี่ไปเรื่อยๆครับพี่น้องมันกับปลากำลังงามๆพอดีปลาตัวพอดีแหละปลา ปลาหาปลาซีปลาหาประมาณนี้นะครับเห็นปะ เห็นปะ นี่ไม่ใช่พระเพิ่นลงกลางน้ำนี่พี่น้องอ่าปกติไทยเบิ่งสามร้อยหกสิบองศานี่ลอยอยู่กลางน้ำด้วยพี่น้องเด้อ มันไงก็ได้กันกล้องตกน้ำก็เอวังคือกันนะพี่น้องเอ้ย อ่ะก็เพิ่นบ่เป็นหยังดอกมั้งนี่หมานอีกแล้วเห็นมาเนี่ย เรื่อยๆครับพี่น้อง โอ้หนวดจวดมันมันครับมันมันครับวันนี้นะครับ เป็น
ไอ้
วันเสาร์
ไปซื้อมาอีกเด้อ
<laughs> มันอยู่มันอยู่นั่นไงตัวน้อย
บ่น้อยเด้อนี่
บอกเออนี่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  ตะเพียนตะเพียนเห็นปะ ปลาปลาเกะปลาคือ
เก่ง
ปลาเก้งอ่า
บ้านไปปลาเก่ง
ปลาเก่งนะครับหลังจากที่ปลานิ่นลงไปแล้วปลาเก่งต่อมาอีกนะครับ ถึกสองถึกสามสี่ก็ถือว่าโอเคนะพี่น้อง ต่อหน่วงต่อช่วงต่อช่วงนี่
เด้ตัวนึง
นี่ตัวนึงไงเดี๋ยวท่านนุ่มนัดว่านั่นไงสองพ่วงมาเลยโอ้ยยกขึ้นนี่ถ่ายรูปไปเนี่ยเดี๋ยวพานะยกขึ้นเท่านี้ครับยก ยกช่วยนะเดี๋ยวลงปกนะครับ โอ้มันมันพี่น้องมันมันยกขึ้นสิก็ได้พอได้ โอเค นะครับโอ้จวดจวดครับจวดจวดมานี่นะครับมันมัน ช่าง เบาไกลกับช่างคุณกำลังลงอีกปากหนึ่งนะพี่น้อง เห็นบ่โอ้ตรงงามตัวนี้พี่น้องใหญ่จักหน่อยพี่น้องใหญ่จักหน่อย มันเป็นดึมดำดึมดำจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ ว่าการไทยเนี่ยไทยในน้ำนี่นี่บ่ได้ขี่เรือนี่ขี่กระติกด้วยนี่ ขี่กระติกด้วยนี่พี่น้อง นี่พี่น้อง ขี่กระติกน้ำเขาอยากให้ให้พี่น้องเห็นโอ้ตัวนี้งามอยู่พี่น้องงามตัวนี้ตัวนี้งามงามงาม ตัวนี้สวยเลย โอ้ตัวนี้งามเลยตัวนี้นะครับตัวนี้สวยเลยนะครับ ตรงหนองจวดจวด เห็นบ่อืมกำลังหาหม่องออกอยู่นะครับให้น้องนัดกระพดหม่องออกก่อน จวดจวดครับพี่น้องจวดจวดที่คลองจินดา จวดจวดที่คลองจินดากันครับสวัสดีครับ ครับผมเนี่ยผลงานนี่นะครับเนาะ เรียกก่อน สอนบ่มีแล้วบ่ต้องแล้ว
บ่ต้องบ่ต้อง ส่งหุ่นไปส่งหุ่น
มือส่งเราบ่ส่งยังไป มือส่ง อันนั้นซื่อๆ ถามสิส่งยัง
เอาทำทาเทน้ำได้ไหมพี่นะ ไหมเปื้อนลูกเปื้อน
ผู้ใดพี่น้องผู้ใดอยากได้อัน กี่ไปหมก กี่ปลา จอดเลย
ไปเรียนรถแล้วเนาะเดี๋ยวมันจะอยู่ไกลมีไป
จะนั่ง จวดพี่น้อง เอาเมื่อกี้ถือมากก็บ่ได้